แห่งนี้เป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วยนะคะ
ดีจัง
ส้มหยุด
เขาบอกว่าปังยิ่งกว่าการได้ขึ้นป้ายใด ๆ ไม่ว่าจะเป็นบิลบอร์ด หรือลงข่าวหนังสือพิมพ์
เออ
ก็คือได้ขึ้นผนังโบสถ์นะฮะ
ครับ
โอ้ต้องมีบุญมากอ่ะ
สุดยอดแม่สิตัง
มันจะกลายเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเดี๋ยวคอยดูคนจะต้องไปถ่ายภาพเซลฟี่กับภาพภาพนี้
เนี่ยฮะ
ค่ะ
นี่นี่แหละ
นี่ตัวจริง
ต้นตำนาน
ตัวจริง
โอ้โห จอยสักหน่อยสิ
โอ้ ไม่ได้ค่ะตรงผมเดี๋ยวนะผม
อ่ะถ้าสะบัดต่อไม่รอแล้วนะไม่ได้ไหนสั่งให้ส้มหยุดได้ไหม
หยุดไม่มีส้มมาสิพี่ยิง
อ่ะพักครู่เดียวคุณผู้ชมครับ ช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปตามความคืบหน้าคดีของพริตตี้ออยกันหน่อยนะฮะ เป็นกรณีที่ว่าก่อนหน้านี้สงสัยว่าร่างที่เจอในบ้านของไอซ์หีบเหล็กเนี่ยจะเป็นร่างของพริตตี้ออยแต่ ดี เอ็น เอ ออกมาบอกว่าไม่ใช่ ร่างของพริตตี้ออยถูกฆ่าแล้วทิ้งไว้ริมทางที่ชลบุรีกำลังเร่งล่าตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ สอบปากคำไปบ้างแล้ว เดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดช่วงหน้าสักครู่ครับ
อาจารย์ท่านต้องค้ำประกันให้ข้า เจ้าจะตึงรถนะสิ ไม่ทำไว้อ้าวงั้นก็ต้องบูบูกับบูดิ
ช้าก่อน เชิญท่านที่สำนักเราดีกว่า
ตึงได้ไม่ต้องบู ไม่ต้องมีคนค้ำที่ Car for Cash แชทเลย
เป็นผู้หญิงจะเล่นได้เหรอ นายกลัวแพ้เหรอ
ความเข้มแข็งภายในจากแม่ คือพลังให้ลูกยิ้มสู้ได้เสมอ ช่วยให้ฟันแข็งแรงสุดๆ ใหม่คอลเกต
ทุกวันเราตื่นมาพร้อมแสงเช้า ยิ่งได้เติมกาแฟหอมๆสักแก้ว มันจะเป็นการเริ่มเช้าวันใหม่ที่รู้สึกดี เหมือนเนสกาแฟเรดครับ สูตรปรับปรุงใหม่ ที่เติมความนุ่มของอาราบิก้าคั่วบดละเอียด ผสมกับความเข้มของโรบัสต้า กาแฟจึงหอมยิ่งขึ้น นุ่ม กลมกล่อมยิ่งกว่า ให้กาแฟที่ดีขึ้น เติมการเริ่มต้นเช้าวันใหม่ที่รู้สึกดีเนสกาแฟเรดครับ สูตรปรับปรุงใหม่ เพิ่มอาราบิก้าคั่วบดละเอียด
ฝุ่นควันและ พี เอ็ม สองจุดห้า ทำให้ผมพิษมัน ดูดิ
โดฟสูตรใหม่ Detox Nourishment เนื้อแชมพูใสที่มี micellar และ Pink Salt Moisture ผสานพลัง Detox สิ่งสกปรกและความมัน บำรุงให้ผมนุ่มไม่มัน Detox ช่วยคุมมันผมนุ่มข้ามวัน
ปลดปล่อยพลังในตัวคุณ Pulse Tech Innovation เพิ่มอัตราเร่ง ช่วยลดแรงเสียดทาน พลังแรงพุ่งทะยานเต็มพิกัด ให้ชัยชนะเป็นของคุณ Pulsar พี แซด อาร์ Pulsar
ทุกเช้าดื่มไมโล เจอบทเรียนใหม่ แม่เลือกไมโลที่มีมอลต์นมโกโก้พร้อมให้พลังงาน กับความท้าทายใหม่ๆทุกวัน มุ่งมั่นสู่ความสำเร็จดื่มไมโล
สนับสนุนโดย ปวดเมื่อยหลังไหล่ น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน ยูโรเค้กอร่อย ทุกที่ทุกเวลา คิดทิ้งขยะ คิดถุง ฮีโร่ ให้ชัยชนะเป็นของคุณพอลซ่า พี แซด อาร์ พอลซ่า
ข่าวเช้าช่องวันค่ะ หกโมงห้าสิบเอ็ดนาทีติดตามกันต่อนะคะ